เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใคร หนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตขาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ
สวัสดีค่ะทุกคน
เหนื่อย
สำหรับวันนี้เป็นวันที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับ
งานสิหนักช่างสมนา
ทุกๆคนเพราะว่า เป็นเดือนที่ จะเกษียณอยู่แล้วก็คือเดือนกันยา สำหรับในเรื่องส่วนตัว ก็คือรับ ราชการมาแล้ว สามสิบแปด ปี นะคะ มีอะไรที่เกิดขึ้นมามากมาย ในช่วงที่รับราชการ นะ อย่างเช่นเริ่มบรรจุเนี่ย วันที่หนึ่งมิถุนาสองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะ ที่บรรจุก็คือบรรจุที่ที่บุรีรัมย์ เงินเดือนตอนนั้นก็แค่ สองพันเจ็ด ร้อย เก้าสิบห้าบาท นะตอนนั้นแต่ก็ยังอยู่ได้ นะคะ อยู่ที่บุรีรัมย์ห้าปี เสร็จแล้วก็ย้ายมาสวนผึ้ง นะสวนผึ้งก็ย้ายมาติดเขตชายแดน จากนั้นอยู่สวนผึ้งได้สามปีก็ย้ายมาที่ โพธารามก็โรงเรียนบ้านหนองคึม ก็อยู่เขตติดต่อกับชายแดนอีกแหละ นะคะอยู่ได้สองปีก็ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนวัดชาวเหนือ วัดชาวเหนือนี่ก็สอนมัธยมด้วย นะคะก็อยู่มาสิบประมาณสิบปี จากนั้น ปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด ก็ได้ย้ายมา <coughs> บ้านเกิดตัวเองก็คือที่โรงเรียนอนุบาลดำเนินสะดวกก็อยู่ที่ โรงเรียนอนุบาลดำเนินสะดวกจนกระทั่งเกษียณ นะคะรวมอายุราชการก็สามสิบแปดปี นะในการที่เราย้ายมาอยู่บ้านเกิดเนี่ย นะความภูมิใจก็คือเออเราได้มา อยู่ดูแลพ่อแม่ นะได้มา ได้มาโรงเรียนที่ เราเรียน แล้วก็ได้มา ช่วยพัฒนาโรงเรียนให้มันดีขึ้น แล้วก็ เจอเพื่อนครูแล้วก็น้องๆในโรงเรียนเนี่ย น่ารัก ทำงานร่วมกัน น่ารักใคร่กลมเกลียวกัน แล้วก็เสียสละ นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ ประทับใจ แล้วก็ คติเตือนใจก็คือทำปัจจุบันให้ดีที่สุด สำหรับ สุดท้ายก็ขออวยพรให้ ทุกๆคน เจริญในหน้าที่การงาน คิดสิ่งสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นะคะแล้วก็ รักทุกคนเลยค่ะมีอะไรก็ปรึกษาได้ถึงแม้จะเกษียณไปแล้ว ก็สวัสดีค่ะ
เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจเพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย